บอลเป็นไร
มึงเอาถังแก๊สมาทำไมเนี่ย
ลูกค้ามาผสมสี
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยผสมสีถังแก๊สเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยเนาะถังแก๊สหลายๆท่านดูแล้วเพิ่งเอาถังแก๊สมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเอามาผสมสีผสมได้หรือผมบอกว่าแล้วผสมได้ครับไม่ว่าสีอะไรฮะถ้าผมทำได้เนี่ยผมทำให้ลูกค้าหมดนะอย่างเช่นเจ้านี้เนี่ยนะ ผสมสีถังแก๊สคุณรู้หรือยังฮะที่มาของคำว่าเขียวปตท.มันมาจากนี่นี่เองแต่สำหรับผมให้ชื่อว่าสีเขียวหุงต้มแล้วกันนะจะได้ดูเป็นเอกลักษณ์หน่อยฮะเขียวหุงต้มนี่ฮะอยากได้สีเหมือนถังแก๊สพระโถผมนี่จัดให้ลูกค้าไม่เคยหัดจัดได้จัดให้ตลอดนะฮะรีบผสมเลยฮะผสมไปมือก็สั่นไปฮะเพราะลูกค้าเนี่ยเล่นเอาแก๊สมาซะเต็มถังเลยฮะแหมถังเปล่าไม่ได้เอามีแก๊สมาด้วยกลัวพี่ผสมได้ไม่เหมือนถ้ามีแก๊สอยู่ข้างในเต็มๆจะผสมเหมือนกว่านะพี่ผมแล้วผสมไปฮะได้ฮะจัดให้ครับผม นี่ครับพอได้ใกล้เคียงแล้วไปลองพ่นดูหน่อยไป พ่นออกมาจะเป็นแบบไหนลองพ่นนะเปิดเปิดเปิดก็ให้ออกมาเป็นไงโอ้โหโป๊เชะเลยแหม่ฟุกอีกแล้วฟุกบ่อยเหลือเกินมึงนี่แหม่ใกล้เคียงเลยนะสัก 95% ไปฮะไม่มี 100% นะพอ 100% เนี่ยโอ้โหเทพเกินไปแล้วฮะพอดีผมไม่เทพฮะ เป็นมนุษย์ครับไปฮะไป อัดสเปรย์ลงให้ลูกค้าฮะ อัดสเปรย์ไป4กระป๋องนะฮะลูกค้าท่านนี้มาไกลด้วยฮะพอได้สเปรย์มาแล้วมาลอง test ให้ลูกค้าดูก่อนนะไม่อัดมันพ่นไม่ได้นี่อัดต้องพ่นให้ได้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับให้ลูกค้าแหมให้ไรเดอร์มาจากในกรุงเทพซะด้วยเจ้านี้ฮะมอเตอร์ไซค์มาด้วยแหมเสี่ยงเหลือเกินเดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบพระคุณมากเลยครับสำหรับออเดอร์นี้